สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ต่อหน้าองค์ พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรท่านนะคะ จึ๊บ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 ไปเลยไปเลย ขอให้ท่านผู้ชมช่องวันทิพา ชาแนลและ FC ลุงป้าทุกคน มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อค่ะเด้อ มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ ศาลาวิกุลทอง นี่นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นป้าย นี่นะคะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดระยองของเรานะคะ หนึ่ง ถนนยมจินดาย่านเก่าเมืองระยองนะคะ แล้วก็สองวัดป่าประดู สามสมเด็จ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ วัดลุ่ม นี่นะคะ ใครสนใจก็นี่เลยนะคะ โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ เข้ามาดูว่าจังหวัดระยองมีท่องเที่ยวตรงไหนมั่ง แล้วเรา ก็จะได้รู้ นะคะ นี่ก็จะมีป้าย การไม่กระทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาว รอบธรรม สามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะคะ นี่ เจดีย์แห่งนี้มีประวัติมายาวนานนะคะ คู่บ้านคู่เมืองระยองของเรา เอาไว้คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไป อีกที่หนึ่ง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวันทิพา ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่าน